สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกๆท่านเลยนะครับ ก็คลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแป๊ะนะครับ วัดสว่างอารมณ์นะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่าครับ หน้ากล่องเขาก็จะเขียนเป็น เหรียญพระอาจารย์แป๊ะนะครับ ตรงนี้เขียนเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ รุ่นเจ้าสัว AEC นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เป็นภาษาจีนนะครับ ข้างล่างก็เขียนเป็นวัดสว่างอารมณ์นะครับ เขาวงเล็บแคแถวนะครับ วัดสว่างอารมณ์นะครับ แคแถวนะครับ แล้วก็ อำเภอนครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ รูปแบบกล่องเขาก็สวยงามเลยนะครับ สำหรับเหรียญนี้ผม รับมาจากมือ หลวงพ่อแป๊ะเลยนะครับ ตอนนี้ผมไป ทำบุญนะครับทำบุญที่วัดสว่างนะครับ ก็เรามาชมกันเลยดีกว่าครับ แกะยากนิดนึงนะ สำหรับรูปแบบเหรียญก็สวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับ ซูมเลยดีกว่าครับ รูปแบบก็สวยงามครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับสำหรับเหรียญนี้ผมรับจากมือท่านเลยนะครับ แล้วก็ท่านก็มีการจานให้ด้วยนะครับ เห็นรอยจานไหมครับ นี่ ตอนไปทำบุญนะฮะ ได้เช่าบูชาจากมือท่านเลยนะครับ รับจากมือท่านเลยนะจานให้ด้วยนะครับ รูปแบบเหรียญก็จะเป็น ทรงหยดน้ำนะครับ หยดน้ำแล้วก็จะมีพญานาคอยู่ข้างๆนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นหลวงพ่อแป๊ะนะครับ เห็นไหมครับ ข้างล่างก็เขียนเป็นหลวงพ่อแป๊ะหลวงพ่อรวยนะคะ อาจารย์แป๊ะนะครับ หลวงพ่อรวยอาจารย์แป๊ะนะครับ ข้างหน้าเขาเขียนนะครับมาเรามาชมรายละเอียดข้างหลังดีกว่าครับ สำหรับด้านหลังก็จะสวยงามเลยนะ พญานาคเป็น สวยงามมากนะเป็นพญานาคฮะ ข้างๆฮะโอเคครับ ตรงนี้ก็จะต่อโค้ดนะโค้ดของทางวัดนะครับ ตรงกลางก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ ตรงนี้เขียนคำว่ารวยนะครับ ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ก็จะมีโค้ดตัวเลขเลเซอร์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เขียนเป็นวัดสว่างอารมณ์นะครับ แคแถวนะครับ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็เป็นพระเกจิดังอีกรูปหนึ่งนะครับ สำหรับเมืองไทยนะฮะ ก็ถ้าชอบก็ ฝากพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็ ถ้าพี่ๆน้องๆท่านใดอยากบูชาก็แวะไปทำบุญที่วัดนะครับไปดูที่ตู้วัตถุมงคลของที่วัดนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปใหม่ๆของผมเนี่ยครับ ว่าผมจะเอาอะไรมาให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านได้รับชมนะครับ ก็ ลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ